ตำรวจเขาบอกไม่มีบ่อนนะ
ตำรวจก็ไม่มีทุกที่แต่ผมจะให้ผมพาไปดูได้ทุกบ่อนนักข่าวเนี่ย
เฮียยังเปิดอยู่ไหมบ่อนที่ว่ามาเนี่ย
ปิดบ่อนตอนนี้ก็ปิดกันช่วงนี้ก็ให้ปิดไงช่วงตุลาเนี่ยบ่อนตำรวจย้ายกันก็ต้องปิดก่อน พอเดี๋ยวพักเดียวปิดประมาณไม่ถึงเดือนก็เปิดอีกให้ผมเล่นอยู่นี่เป็น3 ปีแล้วเนี่ยช่วงโควิดก็ปิดมั่งไม่ปิดมั่งมันเดี๋ยวปิดเดือนเปิดเดือนปิดมั่งเปิดมั่งเนี่ยซอย36นวลจันทร์เนี่ยมีตลอดบ่อนนู้นประมาณ 400-500 บ่อน36อ่ะ 400-500 คนแต่บ่อนนี้ 200-300
ในนครบาลมีเยอะไหม
เป็นร้อยครับ
เราไปเห็นมากะตาแล้วเหรอ
ไปเล่นมาแทบทุกบ่อนเลยครับไปเล่นมา 40-50 บ่อนแล้วครับ
100 กว่าบ่อนนะ
จะเป็นร้อยเลยครับทั้งหมดเนี่ย
คุณลุงรู้จักเจ้าของบ่อนเคยเห็นหน้าเจ้าของบ่อนไหม
รู้จักหมดครับ
เขาเป็นใครพอจะบอกได้ไหมครับ
ไม่กล้าบอกตอนนี้กลัวอยู่บ้านไม่ได้ครับ
เป็นคนในเครื่องแบบเหรอถึงกลัว
ไม่หรอกเขาเป็นคนอิทธิพลเขาเปิดในกรุงเทพนี่เขาเปิดเป็น 20-30 บ่อนคนต่อคนเดียว
เขามีอักษรย่อไหมครับ
ต่อเต่าครับ
ต่อเต่า
เป็นคนไทยป่ะคะ
คนจีนครับ
คุณลุงครับเจ้าของบ่อนที่เป็นคนจีนนะอักษรย่อต่อเต่าเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
50 กว่าๆครับ
มันเป็นบ่อนถาวรใช่ไหมเฮียไม่ใช่บ่อนวิ่งใช่ไหม
เป็นบ่อนถาวรเลยเพราะว่ามันมีทัวร์โต๊ะหนึ่งบาร์2โต๊ะเสือมังกร2โต๊ะ แล้วก็ไฮโลโต๊ะหนึ่งไฮโลโต๊ะใหญ่อะเสือมังกรเอ๋ก็ทัวร์โต๊ะใหญ่ทัวร์เปิดได้เสียกันเป็นล้านเลย
ตำรวจจะไปถือหากับพวกบ่อนนั้นมากกว่าเราหรือเปล่าในความรู้สึก
อันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะบ่อนกับตำรวจเนาะใครๆก็รู้กันว่ามันอยู่กันยังไง
มีนายตำรวจระดับสูงของโรงพักเนี้ยคุยกับเราว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่า ตอนแรกเขาบอกว่าอ้าวคิดว่าจบกันไปแล้วเขาบอกว่าเราไปโกงนี่ ไปโกงไม่ใช่หรอที่เขาทำแบบนั้นน่ะ เขาพูดมาแบบนี้หนูก็คิดว่ามันไม่แฟร์ค่ะ เขาใช้ถุงดำครอบหัวค่ะแล้วก็บังคับให้นั่งแล้วก็มัดมือมัดขาแล้วก็มีการ ทุบตีนิดหน่อยแล้วก็บังคับเอา เงินในบัญชีให้โอนออกเอารหัส KBank รหัสบัตร ATM รหัสโทรศัพท์เอาไปทั้งหมดเลยค่ะ
เราสูญเงินไปเท่าไหร่ครับตอนนั้น
รวมแล้ว2.5 ล้าน
เป็นการจงใจที่บ่อนไม่อยากจะให้เงินเราหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ยเราก็จะศึกษาว่าบ่อนนี้มันเป็นของใคร
เจ้าของเป็นใครครับ เป็นข้าราชการหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะก็ คนในพื้นที่นี่แหละค่ะต้องการยืนยันค่ะว่ามันคือบ่อนการพนันจริงๆ
ผู้เสียหายบอกกับผมว่ามีนายตำรวจระดับสูงของโรงพักนี้นะครับ เรียกผู้เสียหายไปคุยแล้วก็บอกว่าเนี่ย คุยกับเจ้าของบ่อนแล้วนะ ว่าวันนั้นเราโกงเขาจริงเปล่าถ้าไม่โกงทำไมถึงเล่นได้ตลอดเลยเพราะอะไรนะครับผมถามว่าท่านมีหน้าที่อย่างนั้นเหรอ ท่านมีหน้าที่มาเจรจาท่านรู้เห็นเป็นใจอะไรกับบ่อนหรือเปล่าทำไมถึงมาเจรจาแบบนี้มีการเอาถุงดำคลุมหัวนะครับมีการเอาเจ้าหน้าที่ซึ่งอ้างว่าเป็นทหารเนี่ยมาก่อเหตุลักษณะแบบนี้เนี่ย
เรื่องของทหารตำรวจนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจบังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์ที่ตอนนี้ควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยตรงนะครับต้องยอมรับก่อนว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นข่าวความเน่าเฟะของตำรวจโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของความเกี่ยวพันกับบ่อนเรื่องของ การเชื่อมโยงกับธุรกิจนอกกฎหมายต่างๆถูกเปิดเผยอย่างต่อเนื่องจากประเด็นที่คุณชูวิทย์เป็นคนเปิดแต่พลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าจะเอายังไงกับเรื่องต่างๆอื้อฉาวต่างๆไหมพลเอกประยุทธ์ไม่พูดอะไรวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ไม่พูดอะไรเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของบ่อนนะครับเรื่องของการทุจริตในหมู่สีกากีเลยนะครับแต่ว่าข่าวที่ประชาชนไทยวันนี้ฟังแล้วต้องยอมรับว่าฟังแล้วสะเทือนใจก็คือเรื่องของตำรวจที่วันนี้เต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาวงามไส้ประจานตัวเองวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่ call center ซึ่งมักจะมีพฤติกรรมของการโทรไปคุกคามประชาชนกลายเป็นการตั้งคำถามว่าทำไม call center ถึงมีเบอร์คนไทยโทรไปทำเรื่องต่างๆทำเรื่องการพนันได้อย่างกว้างขวางนั้นเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรวันนี้นะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยพร้อมกับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาว่ามีการจับกลุ่มนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งคนไทยซึ่งมีพฤติกรรมของการเอาข้อมูลคนไทยด้วยกันไปขายให้แก๊ง call center นะครับเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเด็กปีกมังกรที่เดือนตุลาคมที่ผ่านมามีการจับผู้ต้องหาได้ 16 ราย เป็นกลุ่มรับจ้างเปิดบัญชีม้า 8 ราย รวบรวมบัญชีม้าเพื่อส่งต่อให้นายทุนจีน 1 ราย แล้วก็รวบรวมข้อมูลผู้เสียหายไปใช้เพื่อหลอกลวงอีก 2 ราย ปรากฏว่าในขบวนการ call center ซึ่งเชื่อมโยงกับกลุ่มพนันต่างๆด้วยนั้น ฝ่ายที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลของประชาชนเพื่อไปใช้ในการหลอกลวงนั้นในที่สุดนะครับคนไทยตั้งคำถามว่าทำไมคนกลุ่มนี้มีเบอร์ของประชาชนอย่างกว้างขวางปรากฏว่าผู้ที่ก่อเหตุเอาข้อมูลของประชาชนไปให้กับแก๊ง call center หนึ่งในนั้นคือตำรวจยศพันตำรวจโทมีพฤติกรรมของการกดเข้าไปดูข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนในทะเบียนราษฎร์หลังจากนั้นก็จะมีการสูบข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนไปขายให้กับแก๊ง call center นะครับรายได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนดังกล่าวได้นั้นกอบโกยไปเฉลี่ยเดือนละ 600,000 บาทจากการกระทำนะครับเจ้าหน้าที่รายนี้จะมีรหัสเข้าไปกดดูฐานข้อมูลของประชาชนจากการตรวจสอบพบว่าเข้าไปกดดูมากจนนับไม่ถ้วนส่วนรายที่2เป็นเจ้าที่ระดับล่างของกระทรวงแห่งหนึ่งนะครับคนนี้ต่างกับตำรวจตำรวจไปเจาะข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของประชาชนขายให้แก๊ง call center ส่วนรายที่2เป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างเข้าไปล้วงข้อมูลการจดทะเบียนการค้าหรือตราธุรกิจของผู้เสียหายนะครับให้กับแก๊ง call center โดยจะดูว่าข้อมูลว่าเหยื่อรายไหนรวยนะครับก็จะเอาข้อมูลไปขายนะครับรายได้จากการขายให้เป็นรายวันวันละ 20,000 ขายทุกวันก็เฉลี่ยวันละ6เดือนละ 600,000 นะครับธนาคารพบการเคลื่อนไหวของเงินจากบัญชีม้าเข้ายังบัญชีผู้ต้องหานำไปสู่การจับกลุ่มดังกล่าวนะครับผู้เสียหายล่าสุดที่ ถูกจับได้ก็คือเป็นหมอนะครับอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลอมเว็บไซต์ของ DSI แล้วก็โทรแจ้งผู้เสียหายว่าทำความผิดคดีอาญาจะต้องถูกตรวจสอบเงินในบัญชีนะครับผู้เสียหายก็หลงเชื่อโอนเงินไปนะครับเกือบจะ7ล้านบาทจำนวนเงินตัวเลขชัดๆก็ 6,970,000 บาทรู้ภายหลังว่าถูกหลอกจึงมีการแจ้งความในที่สุดนำไปสู่การจับกุมว่าตำรวจยศพันตำรวจโทนะครับเป็นคนขายข้อมูลเดือนละ 600,000 บาทนะครับนั่นคือเรื่องความอื้อฉาวในเรื่องของ call center ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลายเป็นคนทำแบบนี้เองนะครับส่วนเรื่องของบ่อนที่มีการเปิดเผยโดยคุณชูวิทย์ว่ามีการเปิดบ่อนนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้างว่าเป็นผับยานนาวาแล้วหลังจากนั้นก็ลามไปสู่การเปิดเผยต่อว่าในผับซึ่งคุณชูวิทย์อ้างว่าเป็นบ่อนนั้นมีการมั่วยาด้วยรวมทั้งอาจจะมีการขายยาด้วยขณะที่ตำรวจยังยืนยันว่ามันไม่ใช่บ่อนมันไม่มีเรื่องยามันเป็นผับล้วนๆยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปนะครับแล้วพลเอกประยุทธ์เองก็ยืนยันว่าไม่สนใจข้อมูลที่คุณชูวิทย์แฉต่อให้จะมีการพาดพิงว่านักการเมืองบางคนนะครับรับเงินจากนายทุนจีนเจ้าของบ่อนไปจ่ายให้ตำรวจใหญ่เพื่อเป่าคดีก็ตามการขยับของพลเอกประยุทธ์หรือรัฐบาลไม่มีเลยนะครับอีกกรณีหนึ่งซึ่งเป็นหลักฐานของการแพร่ระบาดของบ่อนที่มีหลักฐานชัดเจนว่านายตำรวจผู้ใหญ่นะครับน่าจะมีความรู้เห็นเป็นใจด้วยถูกเปิดเผยนะครับโดยคุณเอกพจน์เหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพานักพนันไปแจ้งความกรณีที่ไปเล่นการพนันที่บ่อนในรามอินทรา 40 แขวงคลองกลุ่มบึงกลุ่มแล้วก็ถูกเด็กคุมบ่อนนะครับอุ้มไปรีบเงินเกือบ 5 ล้านบาทในวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อไปถึงโรงพักนั้น ผู้เสียหายซึ่งเป็นนักพนันที่ถูกกลุ่มเจ้าของบ่อนอุ้มไปรีดเงินเนื่องจากได้เงินจากบ่อนเยอะจนเจ้าของบ่อนกล่าวหาว่าโกงบ่อนเลยอุ้มรีดเงินนั้นมีการเปิดเผยนะครับว่าขณะที่ถูกรีดเงินนั้นมีนายตำรวจระดับสูงของโรงพักโทรศัพท์ไปเจรจากับกลุ่มคนที่ถูกเจ้าของบ่อนรีดเงินเป็นเงิน5ล้านบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการตั้งคำถามว่าคุณไปโกงบ่อนเขาจริงหรือเปล่าแทนที่จะมีการเอาผิดกับกลุ่มที่รีดเงินกลุ่มคุมถุงดำไม่มีนะครับนักพนันซึ่งตอนนี้กลายเป็นโจทย์เอาผิดเจ้าหน้าที่และบ่อนการพนันบอกว่าตัวเองมาเล่น4ครั้งนะครับได้เสียประมาณ 100,000 หลักแสนบาทนะครับแต่ว่าเมื่อได้เยอะนะครับเจ้าของบ่อนมีการเอาไปคลุมถุงดำมีการซ้อมนะครับแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับด่ากลับมาว่าคุณไปโกงบ่อนเขาก่อนไม่ใช่หรือแล้วก็มีพฤติกรรมที่เหมือนกับเอ็นเอียงเข้าข้างบ่อนมากกว่าเชื่อว่าตำรวจรู้จักกับเจ้าของบ่อนอย่างแน่นอนนักพนันรายที่2นะครับที่ถูกซ้อมถูกอุ้มถูกคุมถุงดำรีดเงิน5ล้านแฉต่อนะครับเป็นลุงคนหนึ่งบอกว่ากรุงเทพตอนนี้มีบ่อนการพนันทั้งสิ้น100แห่งในย่านสน.โคกครามมีอยู่3แห่ง บ่อนทั้งหมดนี้เปิดตลอดเวลาแม้กระทั่งช่วงโควิดระบาดก็ไม่เคยปิดหน้าฉากบางส่วนทำเป็นบาร์โต๊ะสนุกหลังบางส่วนทำเป็นที่จอดรถทัวร์แต่ข้างในคือบ่อนการพนันเป็นบ่อนจริงไม่ใช่บ่อนวิ่งแต่ละบ่อนขนาดใหญ่จุคนได้ 400-500 คนเจ้าของบ่อนเป็นคนจีนยืนยันว่ามีบ่อนจริงอย่างแน่นอนสามารถชี้จุดได้เลยว่านครบาลที่ไหนมีบ่อนบ้างนะครับผู้สื่อข่าวถามว่าเอ๊ะตำรวจเขาบอกว่าไม่มีบ่อนไม่ใช่หรือนะครับนักพนันที่ถูกเจ้าของบ่อนซ้อมบอกว่าตำรวจถามทีไรประเทศไทยไม่เคยมีบ่อนกทมไม่เคยมีบ่อนตอนนี้บ่อนจะปิดช่วงที่มีการกำลังโยกย้ายนะครับช่วงตุลาจะมีการปิดบ่อนแต่พอโยกย้ายเสร็จก็จะมีการกลับมาเปิดบ่อนยืนยันว่าบ่อนทั่วกรุงเทพมีไม่ต่ำกว่า100แห่งเป็นบ่อนจริงไม่ใช่บ่อนวิ่งนะครับแล้วเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องรับผิดชอบเป็นประเด็นของบ่อนจีนเป็นประเด็นของการซ้อมเป็นประเด็นที่ทหารและตำรวจนั้นมีความเชื่อมโยงใกล้ชิดเข้าใจเข้าถึงต่อสายกับเจ้าของบ่อนตามที่เหยื่อของบ่อนนะครับได้กลายเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีกับบ่อนไปเรียบร้อยแล้ว